ล่าสุดครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นประกาศเลื่อนการเก็บภาษีนำเข้าอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสินค้าเกือบทุกประเภทของเม็กซิโกไปหนึ่งเดือนอีกครั้งนะครับหลังยกหูหารือกับประธานาธิบดีเม็กซิโกตามการรายงานของ เอ พี ครับ คำประกาศล่าสุดของประธานาธิบดีสหรัฐมีออกมาไม่นานหลังฮาวเวิร์ด ลัตนิกแย้มว่าการเก็บภาษีนำเข้าใหม่สำหรับแคนาดาและเม็กซิโกนั้นน่าจะเลื่อนออกไปอีกครับซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ทรัมป์สั่งเลื่อนการดำเนินมาตรการกำแพงภาษีหลังประกาศแผนงานนี้เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยก่อนที่จะประกาศการเลื่อนแผนดำเนินการภาษีใหม่สำหรับเม็กซิโกนั้นทรัมป์เพิ่งสั่งเลื่อนการเรียกเก็บภาษีนำเข้าอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรถที่นำเข้าจากแคนาดาและเม็กซิโกเป็นเวลาหนึ่งเดือนเมื่อคืนวันพุธนะครับหลังได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดแห่งแคนาดาโดยสำนักข่าว เอ พี นั้นรายงานว่าผู้นำแคนาดายืนยันกับประธานาธิบดีสหรัฐว่าจะไม่ยกเลิกแผนเก็บภาษีตอบโต้หากทรัมป์เดินหน้าแผนกำแพงภาษีกับแคนาดา โดยทรัมป์นั้นระบุในโพสต์ทางแพลตฟอร์ม Truth Social ครับระบุว่าทรูโดนั้นโทรศัพท์หาเขาเมื่อเช้าวันพุธและถามว่าจะทำอะไรได้บ้างกับมาตรการภาษีใหม่ของสหรัฐและได้เขียนในโพสต์ด้วยว่าผมบอกเขาว่ามีคนจำนวนมากเสียชีวิตเพราะเฟนทานิลที่ผ่านเข้ามาทางชายแดนแคนาดาและเม็กซิโกและไม่มีอะไรทำให้ผมเชื่อมั่นได้ว่าการขนยาเสพติดเข้าสหรัฐนั้นหยุดลงแล้วจริงและระบุด้วยว่าเขาบอกว่ามันดีขึ้นแล้วแต่ผมบอกไปว่ายังดีไม่พอ แคโรไลน์ เลวิตโฆษกทำเนียบขาวบอกกับผู้สื่อข่าวว่าประธานาธิบดีทรัมป์ได้พูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทรถยนต์ฟอร์ด General Motors และเครือ Stellantis ก่อนจะประกาศเลื่อนการบังคับใช้มาตรการภาษีสำหรับรถยนต์นำเข้าจากสองประเทศเพื่อนบ้านของสหรัฐ โดยเลวิตบอกด้วยครับว่าทรัมป์ได้เรียกร้องให้ผู้ผลิตรถยนต์ย้ายฐานการผลิตของตนในแคนาดาและเม็กซิโกกลับมาสหรัฐเพื่อเลี่ยงการต้องจ่ายภาษีดังกล่าว เดิมทีแผนเก็บอัตราภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยสหรัฐนั้นมีกำหนดเริ่มใช้งานตั้งแต่วันอังคารครับพร้อมๆกับการเพิ่มอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจีนจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยแผนงานนี้ของทรัมป์ส่งผลให้ตลาดหุ้นนั้นร่วงหนักทันทีครับขณะที่มีสัญญาณบ่งชี้ว่าราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในสหรัฐจะพุ่งขึ้นเพราะมาตรการนี้ และก่อนจะมีการประกาศเลื่อนการบังคับใช้มาตรการนี้อีกครั้งเม็กซิโกแคนาดาและจีนก็ต่างกล่าวในวันอังคารด้วยว่าจะตั้งกำแพงภาษี ตอบโต้สินค้าจากสหรัฐเช่นกันครับคุณรัตพลครับ